To you.
อีกรอบนึง Happy
Happy birthday
Day to you.
Happy birthday
Birthday to you.
Happy
Happy birthday, happy birthday,
Happy
happy birthday to you.
to you. อาเย่เป่าช่วยกัน
ตาบ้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 าโอ้
โอ้ยมันไม่ดับ
เอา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 
ตาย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 
โอ้ยเล่นเล่นเล่นเอาด้อกหลอกแล้วหลอกแล้ว
ตายละโอ ย
อีกอันหนึ่ง
เล่น
โอ้ยไม่ดับตายละไม่ดับไอ้ตายไงเป่าไงดับ
เอายะ คีบออกเถอะก่อนที่เค้กจะไม่ได้กิน
ก็เอาเล่นเทียน
เล่นเทียนไม่ดับ
ไม่ดับอ่ะ
อ้าวเปิดไฟ
ไม่ยาก เทียนไม่ดับผมทำได้
เออ
ปิงเดียว <laughs> ก็มีของแก้
เอาออกเลย เทียนไม่ดับ
มันจะอร่อยไหมตรง
เหม็นมาก
เออ
แหละ
เอา
ก็บอกไม่ เอามันติดกันอีกแล้วมันติดขึ้นมาไม่ใช่เทียนไม่ดับ
เอา
เอาไอ้นั่นเอาอะไรแล้วมาเอา
มีเหรอจะไม่ดับเทียนไหนอะไม่ดับบอกเด็
ถอดออก
จะมีเหลือเหรอ เนี่ยไม่ดับเหรอ
แต่ยง
อันไหนอะอันนี้เหรอ
แต่ยงบีบ
อ่ะอันไหนอะ
พี่นะ ใส่เลย
โอ้
ใส่เลยตอน
โห